คุยแซ่บ Show
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
ซินเจียยู่อีซินนี้
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ตัวทางตัวทางค่ะ
ค่ะ นี่จะแบบตุ้งแช่เลยนะคะเพราะว่าหน้านี่ได้แปะยิ้มมากเอออยากได้แตะเอียมีให้ไหมคะพี่บุ๋ม
ใช่
นั่นน่ะแน่
ต้องถามจากคนนี้เลยค่ะอาเฮีย
อาเฮีย
ก่อนอื่นยินดีต้อนรับกับรายการของเรา
ค่ะ
หลังจากตะเวนทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศไทยกลับมาทำพิธีกรบ้างก็ดี
<laughs> กลับมาแล้วค่ะ ไม่ได้กลับมาเฉยๆนะคะ กลับมาวันนี้พร้อมกับข่าวแน่นๆเลยค่ะพี่พีเค
เอาอย่างนี้ก่อน
เออ
วันนี้ในรายการของเรา
อ่า
นักร้องดูโอขวัญใจสาวทั่วประเทศ
ต้องหันมาทางนี้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ <laughs>
เอาขวัญใจสาวอีกระดับหนึ่งทั่ว
อ่าอ่าอ่าใช
อ่า
ประเทศ วันนี้ร้องสดในรายการเราด้วย
่ ค่ะ
ค่ะ
แต่อัปเดตข่าวจากสนุก ดอท คอม ก่อนครับ
ค่ะ
นี่ค่ะ ประเด็นนี้ค่ะ คุณพลอยเฌอมาลย์ค่ะกับคุณ
อืม
อืม
แอนดริวค่ะหลายคนก็แบบเอ้ยเห็นภาพโพสต์ลงว่าเอ๊ะตกลงเขาเป็นคู่จิ้นกันเขาจิ้นกันจริงหรือเปล่านะคะ
เออยังไงนะ เอ้ย อืม
ก็เห็นเขาบอกว่าเขาซุ่มคบดูใจกันมาปีกว่าแล้ว หลังจากเจอกันในละครสายลับรักป่วนเมื่อปี สองพันสิบหกนะคะ
แล้วเขาบอกว่ามีภาพที่แอนดรูร้องเพลงเล่นกีตาร์อวยพรวันเกิดให้พลอย
อืม อ๋
ค่ะ
ซีนนั้นก็ถูกจับตามองไปรอบเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้อัน
อ อ่าเน่เน่
ค่ะ
นี้อันนี้
เน่เน่
เพราะแอนดรูไม่เคยอวยพรวันเกิดให้กับนักแสดงสาวคนไหนเลย
อุ๊ย
เออ
หวานอะ
พร้อมกับแคปชั่นเลยนะคะ me you're talking to me ก็คือแบบว่าเฮ้ยคุณให้ฉันเหรอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไอ
เอ้ อ นะคะ แต่จริง ๆ แล้วหลังจากนั้นค่ะ คนใกล้ชิดคุณพลอยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะบอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ค่ะ
ค่ะ อ้า
ตอนนี้น้องพลอยโสดสนิทนะคะ
ว
แล้ววันก่อนที่ฉันก็แอบเจอ อันนี้บอก behind the scene ได้ไหม
ได้
ค่ะ
บังเอิญเจอแอนดริวเพราะว่าเล่นละครด้วยกันนะคะก็เปิดตัวละครดิฉันก็แอบถามหลังไมค์ค่ะว่าแอนดริวตอนเนี้ยอยู่คบกับใคร
ค่ะ แล้วเขาว่าไงฮะ
เออแล้วเขาตอบว่าไง
เขาบอกว่าก็มีคุยคุยอยู่ครับ
เอ้ย
อ่า
แล้วไงอ่ะ
เขาคุยคุยอยู่ใครอะคะ
ก็ไม่บอกอ่ะ
<laughs>
เธอเขากล้าพูดกับฉันเขาก็ก็บุญแล้วไหมแอนดริวติจะตายอ่ะ
แล้วเขาเคยร้องเพลงวันเกิดให้ให้บุ๋มไหม
อะ
เขาเพิ่งเจอฉันวันแรก <laughs> แล้ววันแรกฉันก็ไม่กล้าถามเขาอย่างนั้นเลยเคยคิดดูแล้วกัน
<laughs> เออ เอาล่ะก็ต้องคอยลุ้น
อันเหรอ
อืม
กันนะคะว่าให้ตกลงเนี่ยจะจิ้นเฉยๆหรือจะเป็นแฟนกันจริง
ตอนแรกเราต้องรอจากข่าวจากสนุก ดอท คอม
ๆค่ะ
ตอนนี้เรามี insight แล้ว
ค่ะ
นั่นเดี๋ยวเราจะคอยทับแล้วคุณต้องเจออีกเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนเดือนน่าจะเดือนหน้า
เออเออเออ
คุณพี่บุ๋มอย่าลืมนะคะถามให้น้องที
ค่ะ
บอกว่าไม่ใช่เป็นความใคร่รู้ของพี่บุ๋มเป็นความใคร่รู้ของเป๊กเป็นอยากรู้จริงๆนะคะอยากทราบจริงๆ
ค่ะ
อามามา
ว่าเขาเป็นแฟนกันไหม
ค่ะ
มามาอีกหนึ่งข่าวนะเขาบอกว่าถึงขนาด
ค่ะ
โอ้โหโอ้ยถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังธัญญาเป็นยังไงรีบ subscribe ไปที่ Orange Mama นะครับผม <laughs> ว้าว